สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับโดยผมอาจารย์โอ๊คโหรฝั่งธนนะครับในทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับผม นะฮะโอเควันนี้นะครับเหมือนเดิมเราก็จะมีนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ เลขนะฮะที่เป็นเลขมงคลที่เหมาะกับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็ จะเป็นในส่วนของ ฤกษ์ต่างๆที่เป็นฤกษ์ให้โชคด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ12ราศีเหมือนเดิมนะครับผมว่าจะเป็น3ช่วงนะ ฮะก่อนที่จะไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ย ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับคือผม คืออาจารย์โอ๊ตนะครับโหรฝั่งธนนะครับผมเป็นนักพยากรณ์อิสระนะครับนะฮะแล้วก็ จบศาสตร์การพยากรณ์จากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชินูปถัมภ์ นะฮะ ในส่วนของคัมภีร์สุริยญาติแล้วก็คัมภีร์สุริยญาติแล้วก็โหราศาสตร์ไทยนะครับ ส่วนในเรื่องของการให้ฤกษ์เนี่ยนะครับเรียนมาจาก อาสมของท่านอาจารย์เจษฎานะครับนะฮะแล้วก็รับพยากรณ์ทั่วไปนะครับตอนนี้ก็เจอผมได้ตามบูธดีแท็กต่างๆนะครับที่ จะขึ้นใน Facebook ไว้ นะฮะคนสามารถติดตามแล้วก็มาเจอผมได้นะครับ นะฮะถ้าเกิดว่า ท่านใดที่ อยากจะทราบในส่วนของตัวเลขแล้วก็ในส่วนของ12ราศีนะครับที่ ในส่วนของการพยากรณ์ผมเนี่ยก็สามารถติดตามได้ในคลิปทางช่องทางบ้านดาวนำโชคได้เลยนะครับผม นะฮะ โอเคทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันที่1กรกฎาคมนะฮะ ของเก่านะครับ มันกลับหัวนิดนึง29นะฮะมี29อยู่แต่ว่า6กับ9นะครับบางทีสำนักเราก็บอกว่ามันเหมือนกันนะครับมันกลับกันได้ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็คือถ้าเกิดใครดูแล้วถูกก็ต้องขอขอบคุณท่านนั้นด้วยนะฮะ ยินดีกับโชคของท่านนั้นด้วยนะครับ นะฮะโอเคครับนี่คือเลขที่ผมดูไว้ สำหรับงวดวันที่1กรกฎาคม2565นะครับ นะฮะมีเลข3นะครับที่เด่นนะมี3นะฮะ มี8มี5นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้เหตุผลให้ฟังนะ มี3มี8มี5นะครับ นะฮะ3 8 5 3อะไรครับ3ที่เข้าคู่กันก็มี3 5 3 8 3 4 3 6 3 2อีกทีนะครับ3 5 3 6 3 8 3 4 3 2 นะครับนี่ชุดที่1นะเด่นอีกตัวหนึ่งคือเด่น5นะครับ5อะไร5 3 5 8 5 6 5 4 5 2นะครับ5 3 5 8 5 6 5 4 5 2อีกตัวหนึ่งคือราหูนะครับ8 3 8 5 8 6 8 4 8 2 8 3 8 5 8 6 8 4 8 2นะครับแล้วก็ดาวที่ย้ายตัวหนึ่งคือดาว6นะครับอันนี้ขอเพิ่มมาดีนะมี6 5 6 3 6 8 6 4แล้วก็6 2นะครับ ดูไว้หน่อยนะครับเลข6นะเนื่องจากว่าวันที่หวยออกนะครับดาวย้ายมาหลายดวงนะครับผมที่เอามาใส่คือ1อังคารย้ายนะครับย้ายจากราศีมีนนะครับเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นราศีเกษตรเจ้าเรือนเกษตรของมันแล้วนะครับราหูกุมลัคนาครองดวงเมืองอยู่ที่เดิมนะครับราหูแรงนิดนึงช่วงนี้ นะครับ พฤหัสก็เข้าวินาศเป็นเจ้าเรือนเกษตรอยู่นะครับผมเลยใส่สามตัวนี้เป็นเมนไว้ก่อนนะ แล้วก็นำดาวที่มันเพิ่งย้ายเนี่ย นะครับเปลี่ยนกลับเข้ามาเพิ่มนะฮะเช่น ดาวศุกร์ย้ายนะครับศุกร์ย้ายเข้ามานะฮะ มาใส่นะครับพุธย้ายนะครับพุธย้ายเหมือนกันศุกร์ย้ายพุธย้ายอังคารย้ายนะครับแล้วจับสัมพันธ์กับ8และ5นะครับที่มีตำแหน่งอยู่ในดวงเมือง นะฮะ นะครับที่ไม่ได้เอาอาทิตย์มาใส่เพราะว่าอาทิตย์มันเข้าไม่ได้นะครับเลยไม่ได้เอามาใส่ นะครับเลข1นะแต่ใครจะตามไว้ก็ได้นะไม่มีปัญหา นะฮะ นะครับ โอเคเดี๋ยวใครถ่ายรูปไว้หน่อยครับอันนี้ 1 2 3 capture ปุ๊บ โอเคครับนะทีสภาวะของ กรุงเทพในเวลานั้นเนี่ยนะฮะ ดาวเริ่มเรียงตัวกันแล้วนะครับเพียงแต่ว่า อังคารราหูเข้าแล้วนะครับท่านใดที่มีความรักนะฮะไม่ว่าจะเป็น ความรักรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับให้ระวังเรื่องของราหูถึงอังคารไว้นิดนึงนะ เขาเรียกอังคารกับราหูมันอยู่ในเรือนเดียวกันแล้วมีมฤตยูนะครับผม ให้ระวังในเรื่องของความรักเรื่องของมือที่สามให้ดีนะครับใครที่รู้สึกไม่มั่นคงในความรักนะครับ กลัวเรื่องมือที่สามเข้ามา ในชีวิตคู่นะฮะผมแนะนำให้ บูชาพระศิวะนะครับแล้วก็บูชาแม่อุมานะครับตรงไหนก็ได้เส้นจะเป็นตรงถ้าเป็นพระศิวะก็ตรงเซ็นทรัลปิ่นเกล้านี่ก็มีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น พระแม่อุมาก็ต้องวัดแขกสีลมเลยนะฮะสองที่นะครับที่เด่นๆนะ ครับแล้วก็ พระศิวะอีกท่านอีกที่หนึ่งที่ดีเลยก็คือโบสถ์พราหมณ์นะครับโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้านะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะอันนั้นเป็นพระสถานศิวะไม่ใช่พระตรีนะครับ พระศิวะห้าเศียรตรงนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปขอเรื่องความสำเร็จเรื่องความรักได้นะฮะ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งออกบทพระแสงเช้าโอเคกล่าวไปแล้วนะครับให้บูชาพระศิวะกับพระแม่อุมาครับในเรื่องของความรักมาทำให้ความรักของท่านมั่นคงขึ้น นะครับ นะฮะเพราะเขาถือว่าพระบิดาแห่งจักรวาลและพระแม่แห่งจักรวาลเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วจะมีแต่สันตินะครับก็คือความรักความเข้าใจความเอาใจใส่ในครอบครัวนั่นเองนะฮะ อย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองคือราหูกุมลัคนาตำแหน่งนี้ก็มีกำลังอังคารกุมลัคนาตำแหน่งนี้ก็มีกำลังเพราะฉะนั้นเรื่องของความหงุดหงิดฉุนเฉียวนะครับโดยเฉพาะในคนลัคนาราศีเมษ ต้องระมัดระวังให้ดีครับนะฮะจะมีความฉุนเฉียวหงุดหงิดเกิดขึ้นได้นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นในดวงเมืองล่ะมันก็จะเป็นเรื่องของความปั่นป่วนความเปลี่ยนแปลงปั่นป่วนความลุ่มหลงมัวเมา มีอังคารมากระตุ้นนะครับเป็นคู่ธาตุลมด้วยกันทั้งคู่ก็ยิ่งส่งเสริมกันเข้าไปรุนแรงขึ้นไปใหญ่ นะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการขี้โมโหอาการโมโหร้ายนะครับ เลือดลมเดินได้ปกติ นะฮะเพราะว่าดาวสองตัวนี้มันถึงกันต้องระวังให้ดีนิดนึงแล้วกันนะครับ นะฮะ ดาวศุกร์ย้ายมาอยู่เจ้าเรือนเกษตรนะครับในภพกดุมภะนะครับ ผมว่า ในเรื่องของการเงินการทองเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะเริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับน่าจะเริ่มมีจากมาตรการผ่อนปลนโควิดแล้วน่าจะมีแรงซื้อเข้ามา น่าจะกระตุ้นโวลุ่มทางเศรษฐกิจได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว นะครับสำหรับดวงเมืองนะครับแต่เดี๋ยว12ราศีผมจะไปบอกอีกทีหนึ่งนะครับในอีกคลิปหนึ่ง นะครับ ในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องของความปฏิสัมพันธ์เพื่อนฝูง นะครับเจ้าเรือนได้ตำแหน่งเกษตรเหมือนกันนะครับเพราะนั้นดวงเมืองค่อนข้างจะปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะฮะก็คือได้ตำแหน่งเกษตรก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนฝูงนะครับสำหรับการติดต่อประสัมพันธ์กับต่างประเทศก็จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะฮะ แล้วก็รวมถึงถ้าเป็นตัวกรุงเทพมหานครเขาว่าจะมีความราบรื่นในการเจรจาติดต่อประสานงานนะครับ ก็ต้องคอยดูว่าผู้ว่าท่านใหม่ท่านจะ มีประสิทธิภาพในการทำตรงจุดนี้มากน้อยแค่ไหนนะอันนี้อยู่ที่ตัวบุคคลเลยนะครับแต่โดยรวมแล้วเขาบอกว่าจะราบรื่นนะครับได้รับการสนับสนุนจากคนรอบๆข้างท่านเองนะฮะอันนี้พูดถึงกรุงเทพมหานครโดยตรงเลยนะครับ พันธุ เป็นเจ้าเรือนเกษตรเกี่ยวกับเรื่องน้ำรับรองว่าการลอกคลองครั้งนี้มีประสิทธิภาพแน่นอน นะครับ ช่วงนี้จะเป็นการทำที่ปรับปรุงที่เกี่ยวกับน้ำทั้งหลายแหล่ทั้งหมดนะครับในวันนั้นจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างดีแต่อาจจะมีน้ำมากนิดนึง นะครับท่านไหนบ้านต่ำๆให้ระวังไว้หน่อยนะครับในวันนั้นนะในวันที่1 กรกฎาคมให้ระวังเรื่องฝนฟ้าตกต้อง ไม่เป็นใจนิดนึงนะครับเพราะดาวธาตุน้ำมีกำลังหมดเลยนะดาวศุกร์ก็ได้เกษตรนะครับดาวพุธก็อยู่ตำแหน่งเกษตรนะ ฮะ ถ้าเกิดบ้านไหนสูงๆความร่มเย็นชุ่มฉ่ำก็มาก็ดีนะครับมันร้อนเหลือเกินช่วงนี้แต่ถ้าไม่ใช่ ท่านระวังน้ำท่วมให้ดีนะครับ นะฮะระวังให้ดีนะครับ นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ว่าลอกทันก็ไม่ได้เป็นปัญหา นะครับแต่ยังไงเอาเตรียมไว้หน่อยแล้วกันครับเอาเตรียมไว้นิดนึง นะฮะเอาเตรียมไว้นิดนึงนะครับเพราะมันสัมพันธ์กับดาวที่เกี่ยวกับน้ำทั้งหมดนะครับแม้แต่ดาวจันทร์ที่กุมลัคนาอยู่ก็หมายถึงน้ำได้นะครับ โอเคต่อมาปุตตะบริวารเข้าตำแหน่งสหัชชะ นะครับเขาบอกว่าจะได้รับความร่วมมือจากคนที่อายุน้อยกว่า นะครับเข้ามาปฏิสัมพันธ์ด้วยได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้น น่าจะมีแนวโน้มของการร่วมมือกันระหว่างคนต่างวัยนะครับเข้ามาช่วยกันผลักดันทำให้กรุงเทพมหานครดีขึ้น นะครับกรุงเทพมหานครดีขึ้นนะ ฮะ อริอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเลยบ้างโอเคครับในเมื่อมีการประสานงานอันดีนะครับมันก็จะมีอุปสรรคจากคนบางคนเหมือนกันนะครับเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอุปสรรคทางเดียว ที่จะประสบความสำเร็จทางเดียวต้องมีอุปสรรคด้วย นะครับซึ่ง ก็เข้าขัดขวางในเรื่องของการติดต่อประสานงานครับเพราะฉะนั้นโจทย์ที่ยากคือเรื่องของการขอความร่วมมือจากฝ่ายตรงข้ามนั่นเองอริคือศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะครับเข้ามาเป็นในเรือนสหัชชาเป็นเกษตรเพราะนั้น ถ้าเกิดอดทนอดกลั้นผ่านไปได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเขาบอกว่าให้ร่วมมือกับคนที่เคยเป็นศัตรูก็จะดีนะครับวางความขัดแย้งบางเรื่องไว้ก่อนแล้วมาร่วมมือกันนะฮะดวงเมืองจะดีขึ้นนะครับเพราะดาวตรงนี้มีตำแหน่งทั้งนั้นเลย นะครับ นะฮะ ต่อมาเอาลีมาตอนนี้นะครับคู่ครอง คู่สัญญา นะครับเข้าตำแหน่งกระดุมพาเขาบอกว่าคู่ครองคู่สัญญาเนี่ยอาจจะมีเข้ามาหยิบยืมทางการเงินได้นะครับ จากข่าวที่เห็นนะผมว่ามันอาจจะยังไม่จบนะครับร้านจาก ร้าน คู่สัญญามันมีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องเงิน นะครับวันโปรอยู่ในดวงเมืองเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเพิ่งเห็นไปก็เพิ่งเห็นข่าวไปก็ ร้านชื่อดังร้านหนึ่งนะครับที่มีปัญหานะในข่าวเราไปตามดูกันนะครับผมออกชื่อไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับเป็นปัญหาแบบนั้นแหละคู่สัญญามีปัญหา นะครับนั่นคือเป็นแบบนั้นเลยทำให้เศรษฐกิจโดยภาพรวมของกรุงเทพมหานครมีปัญหา นะครับต้องค่อยๆดูไปนะครับเรื่องนี้นะครับติดตามกันไปนะครับเพราะว่าวันนั้นมันจะยังสำแดงพลังงานอยู่นะครับผม นะฮะ ต่อมาปัตตานี มอนะ ความเสียหายไปเกิดขึ้นระมัดระวังเรื่องของการเดินเหินนิดนึงนะครับนะฮะ การเดินเหินฝนตกถนนลื่นอุบัติเหตุนะครับให้ระวังตรงนี้ให้มาก นะครับใครอย่าไปเผลอไว้ใจนะ ฮะขับรถขับลาอะไรให้มันช้าๆหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหา นะฮะ นะครับ พอมีปัญหาเสร็จแล้วเดี๋ยวยาวนะครับผมคราวนี้ทีนี้ยาวเลยนะฮะทีนี้ยาวเลย นะครับค่อนข้างยาวนะครับอันตรายนะครับพยายาม ผมว่าพยายามที่จะ ระมัดระวังเรื่องการขับขี่นะครับฝนตกด้วยลื่นๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับผม โอเคฮะที่มอดนะ ต่อมาสุภะ สุภะ สุภะคือความเจริญงอกงามของชีวิตสุภะเข้าตำแหน่ง ลาภะนะครับโอ้ยังมีเขาบอกว่ายัง มีความเสียหายความผู้หลักผู้ใหญ่หรือต่างประเทศอยู่บ้าง นะครับมีร่องรอยความเสียหายในต่างประเทศต่างแดนหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับในบ้านเมืองได้นะครับมีวินาศนะครับสุภาเข้าวินาศนะครับต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ที่เป็นรุ่นใหญ่นิดนึงนะครับ นะฮะถ้าเกิดเอาตัวรอดผ่านไปได้ก็จะดีนะครับ ต่อมาดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนกาลกินเป็นเจ้าเรือนเกษตรแต่โดนดาวกาลกินี ในส่วนของข้าราชการตำรวจทหารนะครับอันนี้ อาจจะมี ข่าวในทำนองเสียหายออกมาได้ครับ นะฮะในวันนั้นนะครับถ้าเกิดมีอะไรต้องใจเย็นๆหน่อย ระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวเสาร์เสียนะครับตั้งแต่ผ่านวันที่ 21 เมษายนมาดาวเสาร์เสียมาตลอดนะครับ ทำให้งานทางด้านการอาหารมันหยุดชะงักนิดนึง นะครับ เพราะว่า มันอยู่ในช่วงที่ฝืนตัวมากนะครับธุรกิจอสังหาเป็นกาลีคือไม่ work เลย นะฮะไม่ work เลยนะครับ โอเคทีนี้ กลับมาลาภะโชคลาภ ได้จากการเสี่ยงนะครับ นะฮะโชคลาภของคนในกรุงเทพมหานครได้จากการเสี่ยงก็คือยังมีราหูทับลักษณ์อยู่ครับก็ยังเป็นความ ลุ่มหลงมัวเมานะครับใครที่มีดวงดีช่วงนี้รีบอาศัยดวงของท่านนะครับในการที่จะ ซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะครับหรือว่าจะทำการซื้อขายอะไรก็ได้ นะครับมันมีโชคทางการพนันอยู่นะครับแต่ว่าต้องดูให้ถูกลัคนาด้วยนะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ฟังตอนที่ช่วง12ราศีนะครับราศีไหนจะรวยไม่รวยปังไม่ปังในวันนั้นนะฮะแต่ตอนนี้คือทุกคน ให้ดูดาวตัวนี้ไว้ให้ดีแล้วกันนะครับเพราะมันเป็นราหูนะครับเมื่อมาจากตำแหน่ง ลาภะเข้าไปกุมลัคนาเนี่ย นะครับมันจะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเข้มแข็งเลยทีเดียว นะฮะ ต่อมา ตำแหน่งวินาศความเสียหายนะครับวินาศความเสียหายได้เป็นได้เจ้าเรือนเกษตรนะครับก็คือดาวพฤหัสอยู่นะครับเขาบอกว่าความเสียหายจะเกิดขึ้นก่อนนะครับหรือความเสียหายเหล่านั้นเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ นะครับหรือเกิดจากทางด้านต่างประเทศก็ได้ให้ระวังการเจรจาติดต่อกับต่างชาติให้ดีครับคุยให้เขาเข้าใจเอาให้รู้เรื่องก่อนนะครับเดี๋ยวสื่อสารผิดพลาดขึ้นมาจะมีปัญหากันยกใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านใจเย็นแล้วกันนะครับในเรื่องของการเจรจาในการพูดคุยกันในช่วงนี้ นะครับโอเคนะผมบอกนะครับ อย่าลืมนะครับนะให้ดูอีกทีนะ ครับ35 38 34 36 32นะครับ53 58 56 54 52แล้วก็83 85 86 84 82นะครับดูเลขนี้ไว้หน่อยนะให้แคปอีกที โอเคนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะทราบดูดวงเพิ่มเติมหรือยังไงเนี่ย ก็โทรมาที่นี่ได้นะครับ ก็คือ นี่นะฮะ นะครับอาจารย์โอโหฝั่งธนนะครับ 081617458 นะครับ ID Line ก็ JUDOBJJ นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะฮะ นะครับมีอะไรติดขัดก็สอบถามได้ผมเกิดเลิกอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยินดีให้บริการ นะครับผมใครจะดูดวงออกรถออกบ้านเลยก็เข้ามาดูกันได้ นะฮะ ตอนนั้นก็ น่าจะมีอะไรมั้ง38วิต้องเตือนอะไรวะ โอเคไม่น่ามีอะไรนะครับไม่น่ามีปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้น ติดตามสาระของเราได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคือหนึ่งนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดแชร์เป็นลูกศรนะลูกศรโค้งๆนะครับก็กดกระดิ่ง นะครับกดกระดิ่ง2ขีดนะเพื่อคลิปจะได้อัพขึ้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ทีหนึ่งในช่วงฤกษ์ให้โชคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ